สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกับช่องซูชิเอเทนนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งรถเกี่ยวไว้ใส่งานครับ สำหรับรถอู่ช่างทีเจริญการช่างนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ใหม่ๆกันเลย เอาไปใส่งานได้เลยครับพี่น้องบ่ต้องรอ เช็คนั่นจุกจิกนะครับ อันนี้เช็คระบบ test ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมลุยงานกันแล้วนะครับ เบิ่งรหัสเครื่องเบิ่งครับ มันตัวหน่อยๆ มัน เดี๋ยวบ่เห็นนะครับ กล้องบ่เห็นนะครับ มันตัวเล็ก เป็น เจ โฟร์ นะครับ เป็น เจ โฟร์ นะครับพี่น้อง ช่วงล่างแน่น เผาท้ายใหญ่นะครับ ปั๊ม ยี่สิบสาม ตัวเดิน สิบสอง นะครับ ใหม่ทั้งลำนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม หม้อน้ำเลดนะครับ นี่ อุ้ม สองตันห้านะครับ สำหรับราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ ผู้ใดสนใจเอาไปไว้ใส่งานแบบบ่ต้องซ่อมจุกจิกเลยครับ เอาไปคือลุยเลยนะครับ เทสระบบให้เรียบร้อยแล้ว ลองเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ ไหลลื่นสบายนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ สภาพนางฟ้านะครับ รถปี สองพันยี่สิบสาม ครับพี่น้อง ช่วงล่างใหญ่ๆแน่นๆนะครับ เอาไปใช้กันยาวๆนะครับ เบ้ยเบิ้งเครื่องพี่น้อง ปั๊ม ยี่สิบสาม นะครับ ลูกใหญ่นะครับ กับเครื่องฮีโน่ เจ โฟร์ โอ้ยแรงเหลือๆพี่น้อง จะแรงไปถึงไหนครับ รถเกี่ยว คล่องๆใหม่ๆนะครับ เอาไปใช้กันยาวๆนะครับ เอาไปบ่ต้องซ่อมกันเลยครับ พี่น้องเอาไปลุยเลยนะครับ ไม่ต้อง เอาไปเช็คนะครับ คือเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือพร้อมลุยแล้วนะครับ รถคันนี้ สภาพสวยงามครับ ซ้ำได้ไม่แกะกล่องครับ เพิ่งผ่านมาได้สองนานะครับ นี่สำหรับอูทีเจริญการช่างนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ราคา พ่อฟังครับพี่น้องไม่แรงนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ศูนย์ แปด สาม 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 เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม ครับ สวัสดีครับ